ผ้าปูที่นอนสำหรับเด็กค่ะ Airy เขาก็จะมีหลายลายนะคะอนุญาตขออนุญาตแกะ
มีลายเยอะมากๆค่ะ
ผ้าปูที่นอนเขาก็จะเป็นผ้าแบบ
ใยไผ่กับคอตตอนมี2ผ้าค่ะ
ใยไผ่ค่ะ นุ่มมาก นุ่มมากนะคะ แล้วก็คือยังเน้นการระบายอากาศเหมือนเดิม ถ้าคุณแม่นึกไม่ออกอะคล้ายๆผ้าอ้อมใยไผ่เลยนะคะ แล้วก็เขาทำลายมาน่ารักมากเลย ลายฟ็อกซ์
ลายมีเยอะมากๆนะคะไม่ต่ำกว่า10ลายขึ้นไปอะค่ะ
นะคะ สอบถามเข้ามาได้
ตัวนี้
เอาพี่หญิงลองซูมหน่อยไหม
ได้ค่ะอันนี้เป็นผ้าใยไผ่ก่อน
ขอลองกาง ให้ดูเลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ว่ามันแบบ เนื้อมันจะบางแล้วมันจะหายใจผ่าน ได้ง่ายจริงๆ แล้วก็ดีตรงที่เวลาเราซักทำความสะอาดนะคะ มันก็จะแห้งเร็วเนาะ บางทีซักเช้าก็ทันใช้แล้ว
อันนี้เป็นผ้าใยไผ่นะคะมีหลายลายให้เลือกค่ะอันนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้อยู่ก็นี่ค่ะเขาจะเป็นแบบเข้ามุม ผ้ายืดแบบนี้
อันนี้จะมีหลายขนาดใช่ไหมคะ ต้องสอบถามมาเนาะว่าที่นอนตัวเองเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราเช็คให้ว่าจะต้อง
มี ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช้ขนาดไหน แล้วก็ตัวนี้ก็คือผ้ามันดีจริงๆอ่ะแนะนำนะคะ
เดี๋ยวให้ดูแบบผ้าคอตตอนด้วยเลยค่ะตัวนี้
อ๋อเขามี 2 แบบใช่ไหมคะ เป็นมัสลิน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราโชว์ไปเป็นมัสลิน แล้วก็อีกอันนึงเป็นคอตตอน แต่อันนี้ก็คือเหมือน
ค่ะ
ผสมกันใช่ไหมคะ
ค่ะด้านฝั่งที่เป็นสีขาวนะคะก็จะเป็นเวลาใช้อะค่ะก็จะเป็นฝั่งศีรษะ ของลูกนะคะก็อาจจะเอาหมอนวางทับได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เป็นลายนะคะคอตตอนเขาจะเป็นผ้าแบบนี้ ลายน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะ
มีหลายลายให้เลือกค่ะ